สวัสดีครับ FC แฟนคลับน้องอิงเพชรบ้านแพงและ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวนะครับดีๆเกี่ยวกับน้องอิงนะครับแล้วก็บอสโจ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับน้องอิงก็ ไปแสดงอยู่ที่งานงิ้วที่ขอนแก่นนะครับแต่ งานงิ้วเอาหมอลำไปลงนะครับปรากฏว่า ผู้ชมครับมากันจน เต็มสนามนะครับสนามก็กว้างนี่ดูแลลุงเล็กไปเลยนะนี่ครับเป็นความรัก ความแพงของ FC นะครับซึ่งอิง ขึ้น sound check คนก็ เยอะนะครับเกือบ ล้นสนามอยู่แล้วนะครับก็คือ ความรักที่ FC มีต่อน้องครับ ก็เป็นสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ ข่าวนะครับ จากโพสต์ของบอสโจนะครับซึ่งได้โพสต์นะครับว่าFC แฟนคลับนะครับทางสหรัฐอเมริกานะครับขอ คิวงานครับของบอสโจกับน้องอิงนะครับซึ่งจะขอวันว่างนะครับซึ่ง อยากให้นะครับบอสโจกับน้องอิงไปแสดงอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นข่าวดีๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นจริงก็ถือว่าน้องนะครับก้าวสู่ ระดับสากลจริงๆนะครับก็ถือว่า เป็นข่าวดีของ FC น้องอิงแล้วก็ FC วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ถ้ายังไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องชินตะวันซาวด์ด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมนะครับภาพบรรยากาศของเมื่อคืนนะครับ ที่น้องแสดงอยู่ที่ขอนแก่นครับเชิญรับชมเลยครับ
ไปกันต่อกันละกันนะคะเด้อ ก่อนนะคะยังคือกันในรอบนี้สักก่อนกันละกันนะคะ จากใจแล้วเขาก็ลาแล้วหลังน้ำตาเจ็บมากี่หน แบกความช้ำมาจำนน หาเหตุผลบอกตัวเองไม่ได้ เงินง่ายๆเกินไป โทเงินไปหรือเขาจึงแย่ง ไปกันเกมหัวใจที่รักอะไรว่าน้ำตาทุก เป็นรักที่มองเศร้า ความเหงาความตำแหน่งเรื่อยมา ใจรักเคยทุกทา น้ำตาน้องไม่เคยลบหนี เหมือนเขาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานาได้ดอกเบี้ยความหวังฝากประจำต้นทุนให้เราส่วนเขาได้ของเขาก็แทน ก่อนมาสายน้ำกันในรอบนี้สักก่อนกันแล้วกันนะคะเด้อ ผู้อังแคนมีแฟนเสียหาผู้อังแคนมีแฟนเสียหาเปิดปัญญาเปิดราคาลงวิชารักเทเรียนแก่บ่ไหวหักแล้วพายแล้วพายใจกันแห้งไม่ปวดแต่ไม่ต้องปวดสวัสดีกันยอมใจ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตาเคยผ่านมาก็กันตาฝากไว้ ย่อตัวเพราะค่าน้ำตาแห้งไปดอกเบี้ยช้ำเคยตอกย้ำสวงใน แต่ทำไม่ไหวก่อนบันให้แข็งตัวตามหัวหน้าประตูบอนมา ได้โปรดสงสารนายธนาคารบ้างสิวอนหนุ่มๆที่มาทอนปิดบัญชีได้ไทยมีน้องจะมีของขวัญแทนคุณยังไงจ๊ะ คุณผู้ชายที่ช่วยคุณและผู้ชายที่ช่วยที่รวยหรือจนบ่ว่าให้น้ำตาให้น้องกินได้เพราะว่าอายยกสีหัวแล้วแต่กลัวแล้วแต่นักเบื่อหากไม่ตีหัวใจน้องเดียวเชิญชายใจเดียวมาปีแป้งมาปีแป้ง สลับสับเปลี่ยนจังหวะในเรื่องนี้กันกันละกันจ้า ด้านขวาส่งเสียงหน่อยจ้า สุขใจ ที่นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้า ไอ้นั้นให้ระลึกบ่อยากลืมแต่จังมีความสุขใจ พ่อ ไอ้ใจอยากนอนนอนกอดแต่หมอนแทนเอาแทนไป อีกอ่อนก่อนอยากนอนอยากเอาแทนกายใจ อยากกอดอายคือจังกอดหมอนอยากกอดอายคือจังกอดหมอน ด้านหน้าส่งเสียงหน่อยจ้า ด้านหลังเสียงบ่ด้านหลัง บ้านไหนนะไอ้พอเดียวอันกัน กันมา แม่แม่แม่วอนวอนเสียงสลอนโอ้โหโอ้แม่นอนไอ้เลยไอ้ หลายอย่างหาดึง ขอยืนมอนจะทำตัวดาวเลยน้องกันมา สุขใจละที่น้องนี่นอนทุกคืนนอนน้องนี่นอนน้องกอดแต่หมอนน้องนี่นอนน้องกอดแต่หมอน เรียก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  เตรียมตัวนะจ๊ะ
แล้วหรืออยากลงไปเกิดที่เมืองมนุษย์ไหม
ไปอยู่จ้า
ไหนบอกให้พ่อพูดจริงแล้วทำไมเรื่องไม่พูดล่ะ เข้าไปสอนเราอย่างดีอยู่ในเต็ง หรืออย่าหัวสิ หรือจะเกิดเป็นอะไร
ไม่ห่าง
หรือเกิดเป็นแม่ห้างไม่ไล่ละ หรือยังไม่มีผัวเลยนะ
แล้วเปิดดนตรีใส่หนู
เอ้า พ่อถามก่อนหรืออยากเกิดเป็นอะไร
เป็น ที่ดาจ้ะ
เป็นที่ลาอะไรอ่ะ
ไลลา
ธิดาไลลา
แล้วแต่ว่าติดต่อไปเนาะ เขาไปสอนพ่อยังดีเด้
เออ
พ่อเว่าจีนนะมันดีเด้อมันมา
ก็เห็นเขาล่ำ
พรุ่งนี้หรือจะไปกรุงเทพใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ว่าก็จะไปกรุงเทพเหมือนกัน
เอ้าหรือจะไปทำไม
ว่าจะไปกองฉลาก ว่าจะไปรู้ว่าเลขว่าจะมึงจะเคลื่อนหรือเปล่า เอาละพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน